อ่ะ แถวนี้นะท่านแถวนี้ผมพอดีผมมาส่งผู้โดยสารนะครับแถวประชานุกูลแหละรับมานะครับมาส่งเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเดี๋ยวพาท่านนะครับรับผู้โดยสารเที่ยวหนึ่งนะครับโชว์ก่อนนะครับพอดีว่ามาส่งแล้วเป็นจังหวะที่เสียบได้นะครับก็เลยจะมาจอดนึกภาพได้ว่ารับผู้โดยสารโชว์เพื่อนสมาชิกก่อนนะครับ เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะท่านนะเดอะมอลล์งามวงศ์วานครับเอาสักเที่ยวแล้วก็ค่อยมาคุยกันนะครับ ช่วงเที่ยงๆนะตอนนี้คุยกับท่านอยู่เนี่ย ครับ
งามวงศ์วาน47แยก2ครับตรงข้ามเซเว่นพอดีครับ
47
ครับผมแยก2ครับตรงข้ามเซเว่น
ต้องฝั่งนู้นใช่ไหม
อะไรนะครับ
ต้องกลับรถ
กลับก็ได้ครับไม่กลับก็ได้ครับกลับก็ได้ครับกลับเข้าซอยอะครับ
47มันต้องกลับรถสิ
ครับผม
ส่งผู้โดยสารเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผิดแผนนะครับ ที่จริงน่ะ ผมจะรับเดอะมอลล์แล้วจะเป็นขาออกแล้วก็จะกะคิดว่ารับผู้โดยสารขาออก จะเข้าบ้านออกไปรัตนทิเบศก็ได้ติวานนท์ก็ได้แครายก็เอาอย่างเงี้ยนะครับ ที่ไหนได้ขึ้นมาเรียกให้กลับรถไปซอยชินเขต <laughs> รถก็ติดนะครับมันก็เลือกไม่ได้ด้วยทีนี้เพราะว่าเราได้เข้าไปต่อคิวกับเขาแล้วเราก็ต้องรับนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ที่คุยกับท่านนี่ก็อยู่ มาส่งเขานะที่หลังมอธุรกิจพอหลังมอธุรกิจผมคิดว่าผมจะออกไปทาง ชินเขต2เหมือนเดิมงามวัน47เนี่ย แล้วไปกลับรถใต้สะพาน ผมมองเห็นเมื่อกี้รถมันติดมากเลยนะครับผมก็เลยเลี้ยวออกมาตรงน็อตพาร์คแล้วก็มาเลี้ยวขวาโคโครถใหม่นะครับเพื่อจะ ตบเข้าขวาแล้วก็ข้ามแยกพงเพชรไปนะครับ <laughs> ได้ เท่าไหร่วะได้75 บาทนะครับได้75 บาทนะครับเอาก็เอานะครับนั่นแหละก็รับโชว์ไปนะครับ เลือกก็ไม่ได้ด้วย จังหวะเราไม่ดีไงการจะเอาผู้โดยสารออกขาออกกลับบ้านวิ่งกลับมาโคโครถมาแถวหลักสี่เนี่ยท่านที่จริงเนี่ย ถ้าว่าด้วย การกินการดื่มนะถ้าเป็นปกติสมัยก่อนนี่ผมมาส่งผู้โดยสารแถวบ้านนี่แถววิภาวดี27แถวอู่เฮียมานพเนี่ย ผมเข้าบ้านเข้าไปกินเหล้าแล้วนะครับแต่นี่ผมไม่นะครับผมไม่แวะนะครับผมคิดว่าผม ออกจากจุดการเล่นพนันหรืออะไรมาได้แล้วนะครับ ถ้าอยากดื่มก็ไปซื้อดื่มที่บ้านเราคนเดียวเมาแล้วก็นอนแค่นั้นเองนะครับ นี่โคโคโรสนะท่าน ถ้าคุยกับท่านนะครับ <laughs> ท่านไม่ต้องมองหน้าผมหรอกทีนี้นะครับผมจะพาท่าน คุยกับท่านเนี่ยผมจะเอากล้องหน้าแพนไปกล้องหน้านะครับแล้วก็ให้ท่านได้ดู บรรยากาศด้วยดีกว่ามันจะโอเคกว่านะครับมองหน้าผมไม่มีประโยชน์นะครับ <laughs> ไม่ได้หล่อหัวก็ล้านนะครับโอเคท่านเดี๋ยว เราแพนไปกล้องหน้าดีกว่านะครับ เนี่ยท่านผมหักออกมาถนนโคโคโรดนะครับ แยกข้างหน้านี่ก็จะเป็นแยกอะไรโอ้อีนางนี่ถือกระเป๋านี่ไม่ไปเพราะถ้าไปนี่ก็ต้องเรียกกลับไปทางโน้นนั่นแหละไม่ไปหรอก นะครับเนี่ยขวามือลงจากรถไฟฟ้ามานะครับ อ๋อแฟนมารับโอ้ยนึกว่า จะเรียกแท็กซี่นะครับขวามือผมนะครับหลุดกล้องไปแล้วนะครับ ข้างหน้าถ้าเลยไปเนี่ยเป็นแยกไฟแดงเนี่ยมันจะเป็นสถานีรถไฟ บางเขนนะท่านนะสถานีรถไฟบางเขนผมปิดมิเตอร์แล้วนะครับผมจะเข้าบ้านแล้วพอแล้วนะครับ <laughs> ได้เวลาแล้วนะครับได้เวลาเข้าบ้านแล้วนะครับวันนี้วิ่งรถก็ ถือว่าโอเคดีหน่อยนะครับ วิ่งรถไป220 กิโลนะครับ220 กิโลได้เงิน 1,700 บาทถือว่าจังหวะดีมากนะครับจังหวะดีแล้วก็หมายความว่าผู้โดยสารลงรถปั๊บ งานไลน์แมนขึ้นผมก็กดได้นะครับมันก็เลยเป็นช่วงจังหวะที่ เราไม่ได้ล่อนไกลนะครับก็เป็นจังหวะกิโลที่มีแต่รับผู้โดยสารทั้งนั้นนะครับ ถ้ารับผู้โดยสารถ้าส่งผู้โดยสารเสร็จบางทีเนี่ยวิ่งไปไกลๆอย่างเงี้ย ไม่ได้ก็มีแต่นี่จังหวะมันดีไงนะครับอันนี้เราเลี้ยวมางามวงวานนะครับงามวงวานทางซ้ายก็จะเป็น เรือนจำคลองเปรมนะครับเรือนจำคลองเปรมนะท่านนะ ที่ผมมาส่งผู้โดยสารมันอยู่ฝั่งโน้นนะครับผมจะกะมาทางนี้เพราะว่าผมจะข้ามแยกไปยังไงก็มากลับรถตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เรามาพูดคุยกันนะครับเห็น พี่ๆน้องๆสอบถามมานะครับหลายๆเรื่องผมก็เลย อยากเอามาคุยมาโม <laughs> สู่กันฟังนะครับกับพี่ๆน้องๆนะครับ มาคุยมาโมสู่กันฟังนะครับ ขับไปด้วยนี่แหละคุยไปด้วยนี่แหละเอา <laughs> เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็เอาบรรยากาศนะครับมาฝากท่านด้วยนะครับ ซ้ายเป็นคลองเปรมนะท่านนะเรือนจำคลองเปรมนะครับ มี บางท่านนะครับหลายท่านก็สอบถามมา ผมอยากสอบถามว่าอู่เนี่ยมัดจำเท่าไหร่ส่วนมากอู่แท็กซี่นะครับ อู่แท็กซี่เนี่ยเขามัดจำกัน 2,000 3,000 นะครับ 2,000 3,000 นะครับผมที่จริงเนี่ยผมก็เคยทำคลิปไปแล้วแหละแต่ว่าบางท่านอาจจะ เข้ามาเจอแท็กซี่ไทยใหม่ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ก็ 2,000 3,000 นะครับ ส่วนที่ผมเคยพูดว่าอู่อยู่ตรงไหนตรงไหนก็ส่วนมากก็จะรู้อยู่แถวบ้านแถวบางกรวยนะเยอะนะครับบางกรวยเยอะนะครับแต่ฝั่งธนเนี่ยไม่ค่อยรู้นะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้วิ่งแถวนั้นเอาง่ายๆท่านแถวเจริญนครแถว เจริญกรุงอย่างเงี้ยแถวสาทรไม่ค่อยรู้เลยนะครับ ก็รู้ว่าแถวบางกรวยนี่แหละท่านนะครับ ส่วนข้างหน้านี่แหละที่ผมมาเมื่อกี้เนี่ยมันติดนะ ติดฝั่งโน้นที่กลับรถออกมานะครับ ก็เลี้ยวออกมาเพื่อจะข้ามแยกพงเพชรนะครับ เพราะว่าเดอะมอลล์จะอยู่ซ้ายมือไม่เอาแล้วแหละนะครับกะจะเอาผู้โดยสารเมื่อกี้เดอะมอลล์ออกขาออกนะครับแก๊สก็ยังไม่ได้เติมนะครับ ทั้งท่านบอกโอ้ยพี่ต้องทำไมได้ไปแต่ต่างจังหวัดนะครับ ไปต่างจังหวัดบางทีเนี่ยผมวิ่งอยู่ในกรุงเทพผมก็ไม่ได้นะท่านนะงานมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกท่านนะครับงานไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลยนะครับถ้าเยอะโอ้ยผมก็แบ่งพี่ๆน้องๆไว้วิ่งแล้วแหละนะครับผู้โดยสารบางท่านก็ โทรมาสอบถามเขาก็ไม่ไปอย่างนี้นะครับผมก็ได้แนะนำราคาให้เขานะครับ <laughs> อยากไปพัทยาอย่างเงี้ยถ้าไปพัทยาอย่างนี้ก็ เป็นคนรู้จักที่แนะนำมานะครับไปพัทยานะครับไม่ใช่งาน จาก YouTube นะครับถ้างานจาก YouTube เนี่ย จะเป็นส่วนมากเนี่ยจะเป็น ที่เป็นประจำเนี่ยก็จะเป็นจันทบุรีนะท่านนะจันทบุรีนะครับไปกลับนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าท่านอะไรคอมเมนต์มาเพราะว่าขับรถด้วยนะครับบางทีมันก็นึกไม่ออกเพราะว่าสมอง ส่วนหนึ่งนะครับ มันจะไปทางการขับรถด้วยมันก็เลยสติไม่ค่อยมีนะครับจริงๆก็เคยพูดแล้วแหละว่า ขับรถไม่คุยโทรศัพท์นะครับ ในด้านการขับรถถ้าเรามาการขับรถแล้วนะครับ พี่ต้องมีปัญหาไหมกับเพื่อนร่วมทางทุกวันเนี่ยเอาที่กล้องดูอย่างนี้แหละเนี่ยนะครับมีครับผมมีทุกวันนะท่านนะปัญหากับเพื่อนร่วมทางนะครับ ปัญหากับเพื่อนร่วมทาง ปัญหากับเพื่อนร่วมอาชีพปัญหายังไงปัญหาการไม่ยอมกันปัญหาการแทรกนะครับแต่ผมนี่ไม่มีปัญหาหรอกนะครับเพราะว่าผมไม่ถือสาหาความนะครับเนี่ยเมื่อกี้แหละรับตรงซ้ายมือท่านเดี๋ยวมองทางวาน แล้วให้ผมกลับรถมาท่านดูเอาฝั่งตรงนู้นนะไปกลับรถตรงทางด่วนมานะเพื่อจะมาฝั่งทางขวานะ <laughs> ก็ต้องได้รับนะครับ <laughs> นะครับ มีปัญหานะครับแต่ว่าผมก็ขับหนี ไม่ได้ว่ากลัวไม่ได้อะไรหรอกอยากว่ากลัวก็กลัวผมไม่สนใจนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ย ทำมาหากินดีกว่านะครับไม่อยากมีเรื่องมีราวนะครับมีเรื่องมีราวขึ้นลงขึ้นศาลอีกจะเอาเงินที่ไหนไปประกันเงินแค่นี้จะจ่ายค่างวดยังไม่พอแล้วยังแอคอาร์ตอีกก็ไม่ใช่นะครับ ทำมาในเรื่องแอคอาร์ตอีกนะครับ ผมนึกได้นะครับว่าผมได้ไปส่งไปรับผู้โดยสารแล้วก็ไปส่งผู้โดยสารที่สุขุมวิทซอย4ก็คือแยกนานานะครับแยกนานานะครับเรามาคุยในเรื่องแท็กซี่อยู่แล้วนะครับ พอดีว่ามี FC ผม2ท่านหรือ3ท่านนี่แหละ นะครับเจอผมนะครับที่ปั๊มแก๊สนะครับจำผมได้นะครับขนาดผมถอดสปอยเลอร์ออกนะครับ แต่ขอพูดนะครับว่าการหากินขับแท็กซี่เนี่ย เราก็ขับแท็กซี่เหมือนกันนะครับแต่หากินคนละแบบผมก็เคยพูดนะครับหากินคนละแบบนะ หมายความว่าผมกดมิเตอร์ท่านอาจจะเมาก็ได้อันนั้นมันก็ส่วนของท่านนะครับนะผมจะไม่ว่านะครับเพราะว่ามันถนัดใครถนัดมันเอาง่ายๆนะครับ FC ผมท่านนี้เนี่ยเขาหากินอยู่แถวประตูน้ำแล้วก็นานา ไล่จากอโศกลงมาเลยนะครับอโศกก็ไล่ถอยลงมาแถวสุขุมวิทซอย1ซอย2ซอย3ไปประมาณนั้นนะครับนานาก็จะเป็นซอย1ซอย2นะครับ มาพูดในงานในด้านแบบว่า เขาหากินยังไงนะครับเขาหากินยังไงนะครับFC ผมเนี่ยเขาจะหากินเขาจะไม่กดมิเตอร์นะท่านนะ เขาจะไม่กดมิเตอร์นะครับอย่างเช่นสมมุติว่า รับผู้โดยสาร แถวแยกนานาแล้วกันนะครับไปส่งที่สยามพารากอนหรือว่า เซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าเวิลด์เทรดหรือว่า ประตูน้ำนั่นแหละนะครับสยามแถวนี้นะครับ แถวมาบุญครองอย่างเงี้ยนะครับเขาจะ เรียกราคา500ก่อนนะครับ <laughs> ผมถามเขาเลยนะครับสัมภาษณ์เขาแล้วนะครับ ผมจะถามเขาเรียกราคา500ก่อนนะครับถ้า500เนี่ย ต่างชาติไม่ไปเขาจะไปเขาจะเอาเฉพาะต่างชาตินะท่านนะ ถ้าไม่ไปเขาก็จะลดลงมาให้เหลืออยู่400 300ก็ว่ากันไปนะครับ จนเหลือราคา200นะครับขั้นต่ำคือราคา200นะท่าน นะครับที่เขาไปนะครับ ให้เหลืออยู่200นะครับ200นี่ผมว่ามันก็คุ้มแล้วนะโอ้ถ้าได้400 500ต่อเที่ยวเนี่ยก็ ห่วยวันละ 4-5 พันนี่ ได้อยู่นะผมว่านะครับแต่นั่นมันเป็นสายสไตล์หากินของเขานะครับ เราก็ไปว่าเขาไม่ได้นะครับมันเป็นเรื่องของเขานะครับโอ้ย อันนี้ก็ไม่ออกเนาะ เราก็ไปว่าเขาไม่ได้นะครับ ผมก็เลยไปลองนะครับช่วงไปรอผู้โดยสารนะครับที่จะไป พัทยานะครับ ส่งเขาเสร็จวิ่งออกมาส่งเขาเสร็จเนี่ยผมก็ลองวนดู พัทยาไอ้นานาซอยนั่นแหละแถวซอย4ซอย2นั่นแหละนะครับ ขับไปวนมานะครับ ฝรั่งนะเอาแต่ฝรั่งนะครับ <laughs> ผมได้เที่ยวหนึ่งนะครับเรียกไป เซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลชิดลมนะครับเซ็นทรัลชิดลม200 บาทนะครับผมเรียก300เขา ลดเหลือ200นะครับ มันก็โอเคนะผมว่านะครับอันนี้ผมไม่ได้ชี้โพงให้กระรอกนะครับ พี่ๆน้องๆที่ขับแท็กซี่ท่านใดที่อยาก จะลองหรือว่าอยากจะไปขับดูก็ไปได้นะครับแถวนานาแถว สุขุมวิทแถวอโศกนะครับ ก็ไปลองเหมาดูนะครับแต่ผมนี่ไม่ถนัดนะท่านนะ บอกไว้เลยผมถนัดทาง กดมิเตอร์ซะมากกว่านะครับถ้าต่างจังหวัดก็คือเหมาแค่นั้นแหละนะครับ ก็ไปลองดูนะมาพูดให้ท่านฟังนั่นแหละว่าผมได้ไป ส่งผู้โดยสารเสร็จที่สุขุมวิทซอย4นะครับผมก็เลยลองเปิดไฟว่างนะครับ ก็ได้ผู้โดยสารไปเซ็นทรัลชิดลมนะครับ200ที่จริงนะเซ็นทรัลชิดลมจากนานาไปมันไม่กี่กิโลนะมันไม่ถึงกิโลด้วยซ้ำไปนะครับ มันก็โอเคนะครับ บางวันเขาก็ได้ 2,000 กว่า 3,000 นะครับ ถามว่าวิ่งกลางคืนหรือกลางวันดีล่ะถ้าวิ่งแถวนานาเนี่ยบางคนก็ถนัดกลางคืนกลางวันเพราะกลางวันกลางคืนเขาก็วิ่งปะปนกันไปหมดนะครับเพราะว่าฝรั่งเนี่ยถ้าเที่ยวกลางคืนมันก็จะเป็นผับเป็นบาร์ใช่ไหมล่ะท่านกลางวันเนี่ยมันก็มีนะกลางวันเขาก็เปิดกลางวันก็มีนะครับมันแล้วก็แล้วแต่คนชอบนะครับ300 200กลับไปกลับมาอยู่แถวนั้นแหละเขาว่าเขาวนไปวนมาอยู่แถวนั้นแหละง่ายๆท่าน ก็ได้วันละ 2,000 อยู่เขาบอกนะครับอันนี้เขาขับรถเช่านะเขาขับรถเช่านะครับ 2,000 1,800 วันไม่ได้อะ 2,000 เขาบอกโอ้โห ผมนี่ได้ยินเขาพูดอย่างเงี้ยผมอิจฉาเลยนะครับ ผมก็เลยบอกผมขับแท็กซี่ผมได้วันละ 1,200 1,300 1,400 วันละ 1,500 เนี่ยผมโอ้ยผมยิ้มทุกวันเลยถ้าผมได้วันละ 1,500 ผมบอกงี้นะครับเขาได้วันละ 2,000 นะครับโอ้ แต่ผมเชื่อนะ ปกติแท็กซี่ไทยเนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อนะในด้านนี้นะครับเชื่อเพราะว่าเราได้ไปสัมผัสดู ขับแท็กซี่มาหลายปีก็จริงแต่ว่าผมไม่ได้ค่อยไปหากินข้างในไงท่าน ผมเชื่อเพราะว่าผมก็ได้สัมผัสแล้วก็ผมก็ได้ลองรับผู้โดยสารอยู่แล้วเนี่ยถ้าเราขับแบบนี้ทั้งวันนะครับแบบว่า เหมาแบบนี้ทั้งวันนะครับผมว่าได้นะครับได้แน่นอนนะ 1,800 2,000 นะครับเอาท่านใดที่ชอบในสายการเหมานะ ก็ ไปดูไปแลเอานะครับแต่สำหรับแท็กซี่ไทยแล้วก็หากินนะครับกดมิเตอร์แถวบ้านนี่แหละกาญจนาอาศัยก็ รับงานไลน์แมนเอานะครับอาศัยฟุกอาศัยอะไรเอานะครับ เนี่ยแหละ นะครับท่านใดที่อยากลองก็เชิญเชิญนะครับเชิญนะครับ <laughs> ไม่ได้ว่าให้ FC เด้อเพราะว่าเราหากินคือกันนะครับแต่ว่าในหลักการหากินนะมันแล้วแต่ใครชอบถนัดใคร นะครับท่านก็อาจจะพูดภาษาเก่ง พูดภาษาเก่งสามารถคุยกับแขกได้พาแขกไปกินไปดื่มไปเที่ยวไปอาบลงอ่างลงอ่างอย่างนี้อาบน้ำอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคมันก็คือ ความรู้ของท่านตรงนี้ท่านที่พูดภาษาเก่งนะครับ ก็ยอมรับเลยนะครับ <laughs> แท็กซี่ไทยก็ตอกแตกตอกแตกเนี่ยเข้าบ้านแล้วนะครับเนี่ยนะครับ ส่วนน้องๆนะครับหลายคนก็บอกว่าโอ้ยผมจะออกจากงาน ไปขับแท็กซี่เหมือนท่านนี่แหละบอก มันก็ได้นะท่านนะว่าผมเนี่ยหักค่างวดแล้วค่าแก๊สแล้วเนี่ยผมก็เหลืออยู่400 500นั่นแหละในเกณฑ์นี้แหละท่าน400-500เนี่ยผมก็ไม่เหลือเพราะว่าอะไรผมก็ต้องมีภาระ ต้องส่งทั้งบ้าน ลูกเต้าก็มีอย่างเงี้ยในจะต้องจ่ายค่าบ้านนะครับเราก็ต้องอย่าลืมว่าเราต้องค่าสึกหรอซ่อมรถอย่างที่ผมทำคลิปไปเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนยางอะไรต่างๆถ้ามันสึกหรอหนักนะครับแต่โชคดีของแท็กซี่ไทยนะครับรถคันนี้ ไม่ได้ซ่อมหนักเลยนะครับส่วนมากที่ซ่อมที่เปลี่ยนก็เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่มันใช้มันหมุนมันวิ่งอย่างยางเงี้ยสึกหรอเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแหละนะครับ มันก็โอเคนะท่านนะแต่ถ้าผมมองว่าหาเงินเนี่ย 2-3 เดือนมาเนี่ยนะครับผมว่าไม่ค่อยได้นะผมว่าเงียบๆอยู่พูดตรงๆนะครับ เงียบอยู่แต่ถ้าถามว่า ถ้าผมไม่มีแอปมาช่วยนี่ผมว่า ผมไม่เหลือแน่นะครับ <laughs> แล้วก็ถ้าเล่นการพนันเหมือนเดิมกินดื่มเหมือนเดิมสมัยก่อนเนี่ยผมว่ารถคันนี้เนี่ยเฮียมานพก็คงยึดไปแล้วแหละนะครับอันนี้ผมก็เลยนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าไม่กินนะครับก็กินเหมือนกันแต่ว่าเรา รู้เวลากินเวลาดื่มว่าควรดื่มปริมาณเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ไหลรั่วไปทั่วนะครับเหมือนสมัยก่อนนี่ก็ไม่เอา นะครับโอ้ยออกมาก็ไม่ดูค่อยเนาะ พ่ออนิวเอ้ยนะครับ นี่แหละคิดจะออกก็ออกนะครับ สะพานข้างหน้านี่จะเป็นสะพานพระราม 5นะท่านนะ ก็เป็นถนนนครอินทร์แหละทีนี้นะครับ เงิน 1,700นะครับ 1,700วันนี้เกือบ 1,800แล้วกันเนี่ยถ้าเติมแก๊สแล้วเนี่ยผมก็จะประมาณ400นะครับเติมแก๊สประมาณ400 บาทนะเพราะว่าแก๊สมันแพงนะครับ400 บาทก็จะเหลือนั่นแหละ500-600นะครับประมาณนี้แหละนะครับก็ดีอย่างหนึ่งที่ว่าเราไม่ได้เป็นลูกจ้างใครนะครับมีพี่ๆน้องๆสอบถามโอ้เห็นพี่ขับรถเหมือนสบายจังไม่สบายนะท่านนะขับแท็กซี่อย่าท่านคิดว่าท่านไม่เหนื่อยเหรอท่านเหนื่อยนะเหนื่อยอย่างนี้ไง เหนื่อยกับเพื่อนร่วมทางบางวันถ้าเกิดว่าท่านเจอผู้โดยสารงี่เง่าท่านก็จะเหนื่อยใจนะครับเพื่อนร่วมทางคืออะไรเพื่อนร่วมทางก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละคิดอยากออกก็ออกทุกวันนี้ถ้าบีบแตรปั๊บ ปัญหามันก็จะเกิดนะครับ ชกต่อยกันฆ่ากันง่ายจะตายทุกวันนี้สมัยก่อนผมมองว่ามันฆ่ากันง่ายทุกวันนี้ยิ่งฆ่ากันง่ายกว่านะครับ บีบแตรไม่ได้นะท่านนะบางทีนะบีบแตรนี่มีปัญหาเหรอเอาเหรอเก๋าเหรอแทรกอีกปาเด็กเยอะแยะนะครับขับรถในนี่แหละขับรถในกรุงเทพเนี่ยท่านจะมาขับแท็กซี่เนี่ย ท่านมองคลิปผมขับรถนี่เหมือนมันง่ายนะท่านนะแต่ถ้าท่านมาจับพวงมาลัยเองเนี่ยท่านจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยและท้อเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านไม่รู้จักทาง ท่านไม่รู้จักถนน ท่านไม่รู้จักช่องทางที่จะออกรถติดถนนตรงนี้เราจะเข้าซอยไหนถึงจะหลบได้อย่างเงี้ยท่านนี่คือความเหนื่อยของท่านนะครับ แต่ก็อย่างว่านั่นแหละครับมันไม่มีใครเก่งมากำเนิดหรอกนะครับ ท่านขับรถท่านขับไปทุกวันทุกวันท่านก็อาจจะ ไม่เหนื่อยถ้าท่านได้เงินแล้วนะครับท่านก็อาจจะ โอเคกับการงานที่ท่านวิ่งนะครับ ก็อยู่ได้นะครับไม่เลือกผู้โดยสารนะครับFC ที่เก่งกว่าผมก็เยอะรับงานไลน์แมนทุกวันนี้นะครับกดงานก็เก่งนะครับ เครื่องหนึ่งรับ2แอป3แอปก็มีนะครับสุดยอดนะครับนั่นก็หมายความว่าผู้โดยสารเนี่ยท่านไม่ต้องไปรับรายทางหรอกท่านกดรับงานนี้จบรายงานนี้มันก็เด้งขึ้นต่ออย่างเงี้ย ก็ถือว่าเก่งนะเก่งๆนะครับผมไม่ใช้แอปเดียวนะครับแอปไลน์แมนนะครับ <laughs> แอปเดียวก็พอแล้วครับ <laughs> หลายแอปไม่เป็นนะครับ ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับอ้าวก็มาพูดคุยกับ พี่ๆน้องๆนะครับ กับการรับส่งผู้โดยสารเกี่ยวกับแท็กซี่นั่นแหละนะครับ อันไหนที่มันดีมันไม่ดีก็คิดเอานะครับ ที่ผมพูดออกไปนะครับ อันไหนถ้าท่านคิดว่าท่านเก่งภาษาท่าน สามารถอยากไปเหมาพูดให้ผู้โดยสารเนี่ย เหมาท่านได้ท่านก็ไปจากที่ผมพูดนั่นแหละ นานาประตูน้ำเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเขาไม่รับนะคนไทยเนี่ยพูดคนไทยเรียกเขาไม่รับนะ FC ผมเขาจะรับเฉพาะต่างชาติ คนจีนบ้างฝรั่งต่างชาติ อังกฤษบ้างก็แล้วแต่ละปะปนกันไปนะครับ อย่างที่ไทยเนี่ย45 บาท 35 บาท ไปหมดนะครับ ไม่เลือกนะครับ <laughs> ถ้าเลือกแล้วเนี่ย ถึงเวลาเข้าบ้านแล้วก็บ่นว่าหาเงินไม่ได้อีกนะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ โอเคเนาะท่านเนาะแท็กซี่ไทยก็จะ ถึงบ้านแล้วก็เอาบรรยากาศ ถนนพูดคุยกับท่าน มาฝากท่านๆแล้วกันนะ วันนี้มาในแนว ถ่ายถนนแล้วโม้ให้ท่านฟังด้วยนะครับ อ้าวสำหรับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ เพราะว่าแท็กซี่ไทยจะเติมแก๊สนะครับ เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้เติมแก๊สวันนี้ก็ไม่ได้เติมแก๊สปาไปแล้ว 450 กิโลนะครับ แต่แก๊สยังไม่หมดนะ แก๊สของผมไม่ใช้ ถัง 58 ลิตรนะครับ มันก็ดีอย่างนี้แหละนะครับ แต่ถ้า NGV มันก็ 200 กว่ากิโลมันก็หมดแล้วนะครับ โอ้ยเก็บคออีกแล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ